ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับอาวุธ 5 ดาวสุดเกลือนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใคร ผมขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 อันดับอาวุธ 5 ดาวสุดเกลือเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง อันดับที่ 10 Memory of Dust ครับ Memory of Dust ก็เป็นอาวุธประเภทสื่อเวท มีออฟรองเป็นค่า ATK ส่วนสกิลก็จะมีการเพิ่มโบนัสโล่ให้กับผู้สวมใส่ และเมื่อผู้สวมใส่โจมตีโดนศัตรูจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้อีกด้วยครับ โดยอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นอาวุธในเซต Golden Majesty ที่หลายๆคนบอกว่าไม่ดีนั่นแหละครับ แต่ด้วยความที่อาวุธชิ้นนี้มันมีการแจก ATK ที่เยอะมากๆทำให้มีตัวละครใช้ได้ถึง 7 ตัวเลยครับ ซึ่งก็จะมีคลี หนิงกวง หยานเฟย ยาเอมิโกะ เฮโซ เซียนหยุน แล้วก็หลานหยานครับ อันดับที่ 9 Key of c a r n i s u t ครับ Key of c a r n i s u t ก็จะเป็นดาบเล็กประจำตัวของนีโร่ มีออฟรองเป็น HP เปอร์เซ็นต์ส่วนสกิลเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม HP แล้วก็เพิ่มค่าชำนาญธาตุโดยอิงจากค่า HP อีกทีหนึ่งเมื่อใช้สกิลธาตุโดนมอนครับ อาวุธนี้เนี่ยสำหรับผมคือผิดคาดมากครับ นึกว่าอันดับจะสูงกว่านี้ เพราะว่ามีออฟรองเป็นค่า HP แต่อย่างไรก็ตามถึงอาวุธชิ้นนี้จะมีออฟรองเป็นค่า HP มันก็มีคนใช้ได้ถึง 5 คนเลยครับ ซึ่งคนที่ใช้ได้ก็จะมีนีโร่ ฟูรินะ คิราระ เลล่า และก็ชิโนบุครับ อันดับที่ 8 Song of Broken Pine ครับ Song of Broken Pine ก็เป็นดาบใหญ่ประจำตัวของยูล่า มีออฟรองเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ ส่วนสกิลก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ผู้ใช้ อีกทั้งเมื่อผู้ใช้โจมตีโดนศัตรูก็จะเป็นการสะสม stack ไว้ เมื่อสะสมครบ 4 ครั้ง ตัวละครในทีมทั้งหมดก็จะได้รับพลังโจมตี และก็ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยถึงแม้สกิลจะดูดีก็จริง แต่ด้วยความที่มีออฟรองเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพทำให้ตัวละครที่ใส่ได้เนี่ยมีแค่ 4 ตัวเท่านั้น ซึ่งก็จะมียูล่า ซินหยาน เรเซอร์ และก็เฟมิเนตครับ อันดับที่ 7 Jade for Splendor ครับ Jade for Splendor ก็เป็นสื่อเวทประจำตัวของหมอไป มีออฟรองเป็นค่า HP เปอร์เซ็นต์ส่วนสกิลเนี่ยก็คือเมื่อผู้ใช้ใช้ท่าไม้ตายหรือทำการสร้างโล่ ผู้ใช้จะได้รับการฟื้นพลังงาน และจะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุโดยอิงจากค่า HP ครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่สกิลค่อนข้างดี แต่ด้วยความที่มันมีออฟรองเป็นค่า HP เนี่ยก็เลยทำให้คนที่ใช้ได้มีแค่ 3 คนเท่านั้นครับ ซึ่งคนที่ใช้ได้ก็จะมีหมอไป โคโคมิ และบาบาร่าครับ อันดับที่ 6 Everlasting Moon Glow ครับ Everlasting Moon Glow ก็เป็นสื่อเวทประจำตัวของโคโคมิ มีออฟรองเป็นค่า HP เปอร์เซ็นต์ส่วนสกิลก็จะมีการเพิ่มโบนัสรักษาให้กับผู้ใช้ อีกทั้งยังเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ โดยอิงจากค่า HP ด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อผู้ใช้ใช้ท่าไม้ตาย ก็จะทำให้การโจมตีปกติแต่ละครั้ง มีการฟื้นฟูพลังงานธาตุครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับ Jade For Splendor นะครับ แต่ที่ผมให้อันนี้อันดับสูงกว่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่านอกจากค่า HP เปอร์เซ็นต์แล้ว อาวุธชิ้นนี้ยังมีการแจกโบนัสรักษาด้วยครับ ซึ่งค่านี้แหละครับที่ทำให้อาวุธชิ้นนี้ยิ่งจำกัดคนใช้เข้าไปอีก ส่วนคนที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเหมือนกับ Jade For เลยครับ ก็จะมีโคโคมิ มอไป แล้วก็บาบาร่าครับ อันดับที่ 5 Vortex Vanquisher ครับ Vortex Vanquisher ก็เป็นหอกประจำตัวของปู่จง มีออฟรองเป็นค่า ATK ส่วนสกิลเนี่ยก็จะมีการเพิ่มโบนัสโล่ให้กับผู้ใช้ และเมื่อผู้ใช้โจมตีต่อศัตรูก็จะทำการเพิ่ม ATK ให้ด้วยครับ สกิลอาวุธแบบนี้เนี่ยหลายคนคงเดาได้นะครับ ว่ามันเป็นอาวุธจากเซต Golden Majesty ซึ่งอันนี้จะพิเศษกว่าอันอื่นในเซตหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นอาวุธประจำตัวของปู่จง แต่ถึงมันจะเป็นอาวุธประจำตัวของปู่จงก็จริง แต่มันกลับไม่มีความเหมาะสมกับปู่จงเลยครับ ส่วนตัวละครที่ใช้ได้เนี่ยก็จะมี 3 ตัวครับ ซึ่งก็จะมีเซียงหลิง เอียนซาน และเฉินเหอครับ อันดับที่ 4 Silver Shower Heartstring ครับ Silver Shower Heartstring ก็เป็นธนูประจำตัวของซิกวิน มีออฟรองเป็นค่า HP เปอร์เซ็นต์ส่วนสกิลเนี่ยก็คือ เมื่อผู้สวมใส่ใช้สกิลธาตุหรือบวกพันธชีวันเพิ่มขึ้น หรือทำการรักษา จะทำให้ได้รับ stack มา1 stack ครับ ซึ่ง stack ที่ได้มาเนี่ยก็จะทำให้ HP ของผู้ใช้เพิ่มขึ้น และนอกจากนี้เมื่อสะสมครบ3 stack ก็จะทำให้ cri rate ท่าไม้ตายของผู้ใช้เพิ่มขึ้นด้วยครับสำหรับธนูชิ้นนี้เนี่ยทั้งออฟรองและก็ความสามารถมันเหมาะกับน้องแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามถึงสกิลอาวุธชิ้นนี้จะค่อนข้างดี แต่ด้วยความที่ออฟรองมาเป็นค่า HP และในปัจจุบันตัวละครธนูที่ใช้ค่า HP ก็ยังมีไม่เยอะทำให้ตัวละครที่ใช้ได้ก็มีแค่ 3 ตัวเท่านั้นครับ ซึ่งก็จะมีน้องซิกวิน เย่หลาน และน้องเดียวน่าครับ อันดับที่ 3 พีคพาโดซองครับ พีคพาโดซองก็จะเป็นดาบเล็กประจำตัวของซิโลเนน มีออฟรองเป็นค่าพลังป้องกัน ส่วนด้านของสกิลเมื่อผู้สวมใส่โจมตีปกติ หรือโจมตีพุ่งลงจากอากาศโดนศัตรู จะทำให้พลังป้องกันและก็โบนัสความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุด2 stack และเมื่อเก็บถึง2 stack หรือระยะเวลาของ stack ที่ 2 นั้น refresh ก็จะทำให้ตัวละครทั้งทีมได้รับโบนัสความเสียหายธาตุตัวเองจากค่าพลังป้องกันของผู้สวมใส่ครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะครับ เพราะถึงแม้สกิลมันจะดีก็จริง แต่ด้วยความที่ออฟรองมันเป็นพลังป้องกันทำให้ตัวละครที่ใช้ได้ก็มีแค่ 3 ตัว ซึ่งก็จะมีเซโลเนน เชียโอริ และก็ออเบโดครับ อันดับที่2อากิล่าฟาวเนียครับ อากิล่าฟาวเนียก็เป็นดาบเล็กหลุด rate มีออฟรองเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ ส่วนสกิลของอาวุธนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ผู้ใช้ อีกทั้งเมื่อผู้ใช้โดนโจมตี ก็จะทำการฟื้นฟู HP ให้กับผู้ใช้ พร้อมสร้างความเสียหายรอบตัวครับ โดยสาเหตุที่อาวุธชิ้นนี้ได้อันดับ 2 เนี่ยก็มาจากออฟรองนั่นแหละครับ แต่อันนี้จะแตกต่างกับ Song of Broken Pine นะครับ เพราะอันนั้นมีตัวละครใช้ได้ถึง 4 คน แต่สำหรับชิ้นนี้เนี่ย เอาจริงๆตัวละครที่ใช้ได้มันก็มี 4 คนนั่นแหละครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยจีน เบเนต ชิฉี แล้วก็เคอฉิงครับ แต่ในปัจจุบันตัวละครหนึ่งในนั้นดันไม่เหมาะจะใช้อาวุธนี้แล้ว ซึ่งก็คือเคอฉิงครับ เพราะในปัจจุบันเคอฉิงสายกายภาพก็ได้ตก meta ไปนานแล้วทำให้ตัวละครที่ใช้ได้เนี่ยก็เหลือแค่ 3 ตัวเท่านั้นเองครับ และอันดับที่ 1 ก็คือ Crane's Echoing Call ครับ Crane's Echoing Call ก็เป็นสื่อเวทประจำตัวของเซียนหยุน มีรับรองเป็นพลังโจมตี ส่วนด้านของ skill เนี่ยก็คือเมื่อผู้สวมใส่ทำการพุ่งโจมตีโดนศัตรูก็จะทำให้ความเสียหายการพุ่งลงจากอากาศของตัวละครทั้งทีมเพิ่มขึ้น และเมื่อการโจมตีพุ่งลงจากอากาศของตัวละครในทีมโดนศัตรูก็ทำการฟื้นพลังงานธาตุให้กับผู้ใช้ครับสาเหตุที่ผมให้อาวุธนี้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าความสามารถของอาวุธชิ้นนี้เรียกได้ว่ามันเฉพาะทางมากๆเลยครับซึ่งนั่นก็จะทำให้ตัวละครที่ใช้ได้นั้นมีแค่2ตัวเท่านั้น ซึ่งก็จะมีเซียนหยุนและก็วาเลซ่าครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ